สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรีวิวแบบกากๆกับ Icecyvictory นะครับ นี่ กล่องสุ่มโมเดลนะครับ จะเรียกว่ากล่องสุ่มโมเดลอีกาก็ไม่ใช่ ก็ไม่เชิง เป็นกล่องสุ่มรวมงานเครือเดียวกับอีกานะ เป็นงานรวมๆเป็นสายนักเลงนะ แต่ก็จะเน้นอีกาหน่อยนะ นี่มูลค่า ชื่อเต็มตัวผมเลย 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท ไม่ใช่ 1,500 บาทหรอก เป็นไม่ใช่ 1,500 บาทหรอก เป็นกล่อง 499 นะครับ 499 ใน 3 กล่อง ข้างในนี้จะมี 3 กล่อง ข้างในนี้จะมี 3 กล่องนะ 3 กล่องอยู่ในนี้ ก็เขาก็ใส่รวมมาให้กล่องใหญ่เลย โอเค เสียค่าส่งกล่องละ 80 บาทนะครับ ก็ มา เรามาแกะกันดีกว่า ไป มา เดี๋ยวผมขออนุญาตวางกล่องไว้ตรงนี้นะ ก็คือกล่องเดิมเนี่ยแหละ กล่องใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ นี่นะ มา เดี๋ยวเราจะมากรีดก่อนเลยนะครับ กล่องแค่ค่ากล่องนี่ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยพี่ใส่มา ร้านใส่มา คือผมสั่งกับร้านนี้ประจำนะ ก็ไม่ได้สั่งประจำหรอก ก็คือผมว่าเป็นคนชอบกล่องสุ่มอยู่แล้ว กล่องสุ่มเนี้ยมันก็คือผมไม่ได้ซื้อกล่องสุ่มมั่วแบบตามเพจที่แบบว่าของขนมอะไรพวกนี้ไง อันนี้มันคือของพวกแบบของสะสมอะไรอย่างเงี้ย พวกโมเดลมือหนึ่งมือสอง มันก็เข้ากับที่ผม แล้วเป็นพวกตระกูลอีกาด้วย ผมก็เลยสะสม เอาจริงๆนะการเปิดกล่องสุ่มเนี่ย ผมไม่ได้เน้นว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ไอการที่เราเสียตังค์ไปอ่ะ เหมือนเราได้จ่ายความสุขอะครับ ในการเล่นสนุกเหมือนแบบได้แกะลุ้นของรางวัลแบบว่าเราจะได้หรือไม่ได้หรือว่าจะเฟล ถึงเฟลไปเราก็ไม่ได้เสียดายเงินครับ เพราะว่ากล่องสุ่มเนี่ยมันเปิดแล้วมันรู้สึกตื่นเต้นดีนะครับ ตื่นเต้นกว่าตอนแบบเห็นโมเดลอีกบางที โอเค มานี่ ข้างใน จะเป็นทั้งหมด3กล่องนะครับนี่1แล้วก็อีก2กล่องอยู่ข้างในนะครับ โอ้ ค่าส่งกล่องละ80 บาทนะถ้าใครจะสั่งนะครับ ก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วยแต่คลิปนี้น่ากว่าได้ลงก็น่าอีกนานผมมันเป็นโปรโมชั่นมันไม่ให้กล่อง499หรอกมันเป็นกล่อง449 บาทช่วงโปรโมชั่นนะครับ แต่ถ้าราคาจริงของมันก็คือ499 บาทหรือ500นะครับถ้าบวกส่งด้วยก็เป็นกล่องละ579 บาท ก็ตีเป็น3กล่องผมก็คิดตีเลข00ไปแล้วกันนะครับในมูลค่าของก็ 1,500 บาทนะครับค่าส่งก็อีกประมาณ3กล่องก็150กว่าบาท ค่าส่งผมไม่ เอามาเป็นมูลค่าด้วยแล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นค่าเดินทาง ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแรกเลยนะครับ กล่องแรกนี่มูลค่า499 บาทจะคุ้มทั้ง3กล่องเลยไหมนะ เดี๋ยวพึ่งนะ อันนี้เขย่าเนี่ย รู้สึกว่า มันชิ้นน่าจะใหญ่นะ ชิ้นเหมือนใหญ่ๆนะครับ โอเคไป กรีดกันเลย แบบข้างในจะเป็นอะไรนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้ามันไม่ใช่ของอีกาผมก็ขายหมดแหละเพราะผมสะสมแค่อีกานะ ผมก็ขายผมก็หาที่ลงขายแหละลองไปหากันดูแล้วกันบางทีก็ลง Facebook บ้างบางทีก็ลงในเฟซผมบ้างแอดเฟซผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซผมไว้ข้างล่างนี้นะครับ โอเค เฟซผมก็มีนะ มากดติดตามกดเพิ่มเพื่อนได้เพื่อนก็เต็มยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ยังสามารถติดตามได้ถ้าเต็มแล้วนะ เอาละครับแกะแล้ว อย่างแรกเลย เป็นกระดาษครับ <laughs> ความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้นสมุทัยหมายถึงอ้าวนี่หนังสือเหมือนหนังสือ มา เฮ้ย มันคืออะไรโอ้ไม่ใช่ของชิ้นใหญ่นะครับเนี่ย ก็ เป็นของชิ้นเล็กนะครับเป็นของรวมไอ้ที่ชิ้นใหญ่ๆผมนี่แน่เลยเนี่ย มันก็เลยแบบดูชิ้นใหญ่อ๋อได้ฉากมานะครับ ฉากมา อันนี้ถามว่าโอเคไหมก็499ยังไม่ถือว่าคุ้มเท่าไหร่อ่ะที่ฉากมันก็ เป็นเขาก็แถมมาให้แหละเหมือนแถมแหละนะฉากก็สวยนะครับสำหรับใครที่ตาม ลายบุโซก็ ถ้าแบบสมมุติแบบว่าใครตามอยู่เงี้ยมันหาซื้อยากนะมันหาซื้อที่แบบต้องลงทุนซื้อตัวโมเดลเพื่อจะเอาฉากก็มีนะ โอเค แบบบางฉากมันต่อกันเนี่ยฮะพวก ตามอู่รถเงี้ยเคยเห็นคนในกลุ่มนะครับที่เขาเอามาต่อกัน อย่างแรกเลยครับอันนี้เป็นโปสเตอร์นะครับโปสเตอร์ เดี๋ยวผมวางขออนุญาตวางนี้ก่อนละกันเนาะ เป็นโปสเตอร์นะครับ เป็นโปสเตอร์นะครับ เป็นใส่ซองมา ซองของญี่ปุ่นนะครับ ก็ นี้อะไรเอ่ย เป็น เหมือนสติ๊กเกอร์เรื่องอะไรไม่รู้ครับ ก็นี้ก็เดี๋ยวก็เอาไปขายเหมือนกัน <laughs> บอกแล้วอะไรที่ไม่ใช่อีกาผมจะไม่ค่อยสะสมเท่าไหร่นะครับ โอเค เป็นชิ้นนี้นะครับ 1 ชิ้น ไปโปสเตอร์ เอ้ย วันก่อนผมเกือบจะซื้อโปสเตอร์แล้วนะครับ มันจะเป็นเหมือนโปสเตอร์ ใส่กรอบรูปนะครับ โอ้ยจริงเลยเรา โคเซทาเคดะ เฮ้ยเท่นะ ข้างหลังเป็นรูปนางแบบนะครับ บุโซเซนเซนนะครับ นี่ เฮ้อ สวยๆ ประเดิมดีนะครับ โปสเตอร์นี่ก็มีมูลค่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรา ดูทีละอย่างก่อนนะ อะไรที่ไม่มันออกจากถุงเนี่ย มันจะมักใส่ถุงยากนะครับ พวกโปสเตอร์ เพราะว่ามันจะเป็นรอยพับอะไรอย่างนี้ มา ดูชิ้นต่อไป อันนี้ก็โปสเตอร์อีกนะครับ โปสเตอร์รูปใครวะ เดี๋ยวเราไปแกะดูนะครับ วันนี้คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่าของเยอะไม่ใช่แค่ชิ้นเดียว อย่าเบื่อกันล่ะ ดูบ่อยๆ นานๆ อย่างเงี้ย อันนี้ เป็นเรื่องอะไรครับเนี่ย อันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ เป็นโปสเตอร์ โคมากิต้า 5 อันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรก็ สวยนะครับ ลายเส้น ถ้าไปตกแต่งห้องถือว่าโอเคเลยนะครับ โปสเตอร์นี้ ก็ไม่ใช่งานอีกา อันนี้ผมก็อาจจะไม่เก็บนะครับ หรือว่าผมอาจจะเอาไปตกแต่งห้องก็ได้ ตกแต่งฉากอะไรอย่างนี้นะ ถือว่าสวยนะครับนี่ โอเค นะครับ เส้นทางเราอีกยาวไกล ไม่ต้องรีบนะครับ เส้นทางเราอีกยาวไกล เปิดไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็กอๆหน่อยละกัน พับไหนมาแกะแล้วผมจะชอบพับไม่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมได้ เหมือนเดิมเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมไหมไม่เหมือนเดิมครับใส่ซองเหมือนเดิมไปใส่ซองเหมือนเดิม โอเค ถือว่าโอเคนะครับ งานโปสเตอร์ของญี่ปุ่นงานเก่านะ
นี่อันนี้อีกาของจริงครับ เป็น ที่รองเมาส์นะครับ นี่ผมไม่แกะดีกว่านะ เพราะผมยังไม่รู้เลยว่าจะใช้หรือเปล่า เป็น ที่รองเมาส์ของอีกานะครับ โคร นี่ ครับ สวยนะ เป็นรูปกา นี่ก็ฉากนะครับ บูโซ อีกแล้ว อุ้ย แถมฉากอย่างนี้ โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย ใครตามหาอยู่คอมเมนต์ได้นะครับ อยากได้อันไหน ถ้าคลิปลงแล้วถ้าผมยังไม่ได้แจกคนอื่นไปนะครับ นี่ผ้าเก็นจินะครับ โอ้ วางก่อนเลย เดี๋ยวไปต่อนะครับ อันนี้แหละครับ เห็นแล้วครับ เป็นงาน10เซนนะ 10เซนอีกแล้วครับ มา เมื่อกลุ่มสุ่มครั้งแล้วผมได้คลิป 22 เซนไปแล้วรอบนี้ก็มี 10 เซนบ้าง มา คะกันครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องอีกา น่าจะเป็นเรื่องแก๊งคิงหรือเปล่า หรือ QP ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ในเรื่องตัวพวกนี้ QP หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวผม วางไว้ก่อน ถือว่างานโอเคครับ มีลายบุหรี่อะไรด้วย วันนี้จะกลับกล้องดีไหมนะ แต่ไม่ได้เข้าสตูแต่ละชิ้นนะ ไม่ไหวนะ ถ้าถ่ายเข้าสตูแล้วมัน กว่าคลิปก็จบมา สวยงามครับ ก็งานก็เป็นงานมือสองนะครับ มีรอยเป็นบ้างมันตำหนินะครับ โอเค งาน10เซนอีกแล้ว ออกมาดีเกิน โอเค แกะใช้คัตเตอร์ช่วย ปึ๊บนี่ตัวอะไรเอ่ย อ๋อ เรื่อง QP แหละ ผมจำได้คนเนี้ย เรื่อง QP น่าเป็นเรื่อง QP นะ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ได้งาน10เซนถือว่าสวยงามอยู่นะ นี่ 499 ว่าทำไมมันใส่ไม่ได้ อ๋อ มันต้องสับฝั่งหรือเปล่านี่ มา งาน10เซนนะครับ งานเยอะจัดเลย มา อันนี้คือกล่องแรกคือ 499 ถามว่าคุ้มไหมหรอ ผมว่า มันจะเน้นเรื่องฉากมากกว่า แต่จริงๆฉากมันตีมูลค่าไม่ได้หรอกนะครับว่ามันเท่าไหร่นะ แต่ถามว่าสำหรับความต้องการผม คุ้มไหมถ้าสำหรับความต้องการผมคือยังไม่คุ้มนะครับเพราะว่าผมจะเน้นงานอีกา แต่เปิดนี้ก็สนุกดีหลากหลายดีมีหลายงานให้ดูให้ชมนะครับ บางทีผมเห็นลงแต่ ในการขายทางเฟซเงี้ยแต่เนี้ยได้จับของจริงก็ถือว่าโอเคนะเหมือนแบบแบ่งปันสัมผัสของสะสมนะครับ โอเคครับนี่ไม่รู้ตัวอะไรตัวนี้ผมเหมือนจะมีด้วยนะ กล่องผมไม่ได้ซื้อมาผมซื้อเหมา10 เซนมาตัวนี้มีด้วย10 เซน ถามว่ามา เสร็จไปแล้วครับโอ้กล่องนึงอันนี้มีแค่นี้เหรอ499อันนี้คือ499ล็อตแรกนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ผู้ชมพิจารณาจักรยานในการรับชมเอ้ย <laughs> แต่ช่วงนี้เอาได้ไหม <laughs> นี่ครับก็ได้งานโปสเตอร์มาถือว่าโปสเตอร์ถือว่าคุ้มแล้วนะโปสเตอร์อีกาก็อย่างมากโปสเตอร์มันก็แผ่นละ100ละเนี่ย แผ่นละ100แล้วเนี่ย ก็200แล้วอ่ะ300ก็มูลค่านี่ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าสมราคานะครับ ผมว่าถ้าให้ผมเดานะแล้วผมได้ฉากพวกนี้ติดเรียงๆกันนะโหเฟี้ยวเลย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกล่องต่อไปครับผม เดี๋ยวนี้เอาออกไปก่อนนะ10 เซน ของนี้หนักอยู่นะหนักๆนะ คืออะไรวะ มา กล่องเหมือนคราวที่แล้วเลย เหมือนคลิปที่แล้วเลย คลิปที่แล้วคือคลิปที่เป็นกล่องสุ่มนะ กล่องสุ่มรอบที่แล้วเลย อะไรล่ะกล่องสุ่มรอบที่แล้วถ้าใครรับชมติดตามผมอยู่อ่ะ22 เซนมาว่ะ ตัวเดิมด้วย ประเด็นเลยตัวเดิมด้วย <laughs> งานซ้ำครับได้งานซ้ำมา โอเค งานซ้ำตัดกล่องนี้ดูดีหน่อยนะ กล่องนี้ดูดีกว่าสี ได้สีมีอะไรอีกไหมไม่มีอะไรแล้วในนี้โอเคเป็นกระดาษนะครับ นี้ ได้งานซ้ำมานะ ก็ลงขายตามเช่นเคยนะครับ นี่ ตรงนี้มันเขียนว่า 2,000 หน้า 2,000 เยนหรือ 2,000 บาทไม่รู้ว่าเอ้ย 2,000 บาท เซนบะ มากิมันเขียนว่าเซนบะเซนบะแปลว่าอะไร แต่แพ็คข้างหลังก็คือเยินหน่อยนะ นี่ ได้ถือว่าคุ้มครับผมว่า ก็22 เซนก็ราคาก็ประมาณ500นี่แหละครับ ถือว่าโอเค ป่ะเราไปชมคลิปต่อไอ้กล่องต่อไปไม่ได้คลิปต่อไปดิ อ่ะผมวางไหนดี นี่ในมูลค่า 1,500 บาทนะไอ้ 1,500 บาท นะครับ เขย่าเหมือนเดิมครับ <laughs> ว่ามันจะเป็นอะไร ปรับกล้องหน่อยนี่ นี่ครับ ติดต่อ นี่มันจะเป็นอะไรเนาะ จะบอกนะได้22 เซนซ้ำมาอีกตัวหนึ่งอะ <laughs> ผมไม่จำเป็นต้องได้22 เซนก็ได้หรือว่าเป็นงานแรได้งานแรบ้างไหมเนี่ยงานแรอยู่กล่องไหนนะผมไม่ได้ทีนึง อย่างเงี้ยนะผมอาจจะเป็นคนไม่มีดวงอะไรอย่างเงี้ย อาจเป็นคนไม่ค่อยมีดวง เท่าไหร่ ไม่ได้งานแรแล้วครับ โอเค เป็นงานชิ้นเล็กนะ ไม่ได้22 เซนรอบนี้ มา ปึ๊บ วางนี้ผู้ชายเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ หัวใจ ผม มา อย่างแรกเลย ผมเอากระดาษออกให้ก่อนเลยครับ ตอนแรกอ่ะ ผมเปิดมา ผมเห็นแค่นี้ เห็นว่ามันเป็นกล่องเล็กๆ แต่ที่ไหนได้ เป็นงานแรครับ งานแรรอบนี้ได้สมดั่งหวังแล้ว 1 กล่อง 1 ใน 40 หรือ 30 กล่องไม่รู้นะ เดี๋ยวผมต้องไปดูเองว่ามันอยู่ 1 ใน 40 กล่องหรือ 30 กล่อง เดี๋ยวผมต้องแจ้งแอดมินไปด้วยว่าผมได้งานแรแล้ว แล้วเขาจะได้แบบว่ากล่องสุ่มเนี่ยมันขายไม่หมดรอบเดียวนะ เขาจะแพ็คไว้แบบ รวมๆไว้อะ แล้วก็ใครจะสั่งซื้อได้เรื่อยๆเลยนะ แต่ถ้าใครได้ไปแล้วเขาก็จะเช็คแต่ละคนว่าได้อะไรกันบ้าง ถ้าใครได้งานแรแล้วเขา ก็จะเพิ่มงานแรเข้าไปในกล่องสุ่มนะครับ ที่รู้มานะในรายละเอียดอย่างนั้น แต่ นี่ครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย คือแบบ เฮ้ย มันได้จริงๆเหรอวะ ไม่คิดว่าจะได้ด้วย เพราะตอนแรกอ่ะ คือแบบไม่ได้แบบหมดหวังแล้วนะ คือแบบ3กล่องเนี้ย เอ้ย แม่งคงไม่ได้แล้วแหละงานแร ปล่อยให้คนอื่นเขาไปเถอะ อะไรเงี้ย แต่นี่ก็ ถือว่า ช็อกอะ คือผมตกใจมากจริงๆเนี้ย ไม่ได้ acting จริง ตกใจแบบ ช็อกเลยอะ มาแกะดูกันนะครับ มูลค่างานแรเนี้ยคือ 2-3,000 บาทเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ซื้อหลายกล่องด้วยแหละ แต่ถามว่าซื้อหลายกล่อง 2-3,000 แล้วมันก็ได้งานแรมันก็มีค่าเท่ากันแหละ ไม่ใช่ครับ ผมได้ความตื่นเต้นเมื่อกี้แบบมันหาไม่ได้นะ การตื่นเต้นอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ของพวกนี้มันก็มีมูลค่านะครับ ถึงจะไม่ใช่อีกาอย่างที่ใจต้องการหรือแบบไม่ได้อยากได้แต่บางงานผมก็สะสมไว้นะครับ เฮ้ย หรือไม่ก็ลงขาย ไปเป็นตัวเงินออกมาได้นะครับ บางชิ้นงานมันเกินราคาครับ เอาไปขายได้เกิน ราคาอยู่แล้ว เกินกล่อง 499 อยู่แล้ว หรือขายเท่าทุนก็ได้ นี่ครับ มันเป็นงานลูกี้ เป็นงาน MBH ลูกี้นะครับ ที่ เป็น ถ้าในกลุ่มกันนะ เขาขายกัน 2-3 พัน แต่ถ้าแบบข้างนอกเนี่ย เขาขายกันบางทีอ่ะ อย่างงาน พวกโบยะอย่างเงี้ย มันก็ 4-5 พันก็มีนะ จอมเกบูก็เคยเห็น 6,000 นะ งานกล่องนี้นะครับ ซึ่งว่า ยังตื่นเต้นไม่หายเลย แบบโอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยว รอบนี้เฟี้ยวครับ นี่ครับ ครบทุกกล่องไหมเช็คก่อน ครบ ปึ๊บ ครบไหมปึ๊บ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 โอ้ ยอดครับ คือ จริงๆงานเนี้ยผมเห็นขายอ่ะกันอ่ะ คือไม่มีกล่องไม่มีอะไรนะครับ แบบว่าเป็นของมือสองที่แกะออกจากแพ็คแล้วอ่ะ แกะออกจากแพ็คแล้วอ่ะ ขายเป็นเซตนะ ขายเป็นเซตนะ ตอนที่ผมเห็นอ่ะก็ 2,000 บางทีก็ 1,900 1,800 นะ แต่ว่าเป็นงานมือสองนะ งานมือสองแบบครบชุด มันเป็นงานเหมือนแบบว่าไอ้นี่เป็นนักเบสบอลที่มันเป็นอยู่ในภาคไหนภาคหนึ่งนะ ที่มันเป็นแบบไปช่วย ภาค Worst หรือเปล่า เอ้ยภาคโบยะ นี่ครับ อยู่ในซีนด้วยนะ อยู่ในซีน แต่ละชิ้นงาน นี่ ลูกี้ ตกใจเลยอ่ะ แบบ เฮ้ย เฟี้ยว ในที่สุดก็ได้จนได้ จะเอาออกมาตั้งโชว์ดีกว่ามั้ง งานสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย ตอนแรกผมกะแบบเอามาได้แล้วก็ขายอะไรอย่างเงี้ย 3,000 ไปเลย เนี่ย งานเขาสวยนะ เอาจริงนะ แอบสวยกว่างานอีกาอีกอะ นี่ อันนี้ก็น่าเป็นเซตที่ ครบหรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 น่าเป็นเซตที่ครบนะครับ ซึ่งกล่องเนี้ยมีครบทุกตัวในนี้เลย โอ้โห น้ำตาแทบร่วง มันก็เวอร์ไป แต่สำหรับคนที่ชอบเรื่องนี้จริงๆนะ คือแบบทำเป็นช็อกเหมือนกันน่ะ ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้ แบบเฮ้ย ก็ โอเค งานแล ได้แล้วครับ ไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกลับกล้องกันดูในแต่ละชิ้นงานแล้วกันนะ ไป ก็ในแต่ละชิ้นงานก็เป็นงานลูกี้นะครับ แล้วก็เป็นงาน 10 เซน เพิ่มไฟหน่อยละกัน ไฟใกล้ๆ เป็นงาน 10 เซนจากเรื่อง QP นะครับ นี่ แล้วก็ นี่ QP 10 เซน คือไม่ต้องถามว่าคลิปนี้คุ้มไหม คุ้มแน่นอนครับ ได้งานแรมา ส่วนนี้คืองาน เรื่องเคไนท์อะไรกวนโอ้ยอะไรนะ เคยมีคนมาคอมเมนต์อยู่ เดี๋ยวนี้หน้าวางขายแน่นอน แล้วก็เป็นพวกงานโปสเตอร์ นะครับ แล้วก็เป็นงานฉากหลังของอีกานะครับ นี่ ถือว่าสวยงาม นี่ก็ นี่นะครับ งานลูกี้นะครับ ครั้งนี้ไม่ได้เอาเข้าสตูนะครับ แกะสักกล่องหนึ่ง บางกล่องมันแกะอยู่แล้วนะครับเขาอาจจะแกะเช็คว่าครบหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเพราะงานพวกนี้มันต้องแกะนะครับเพราะงานมันเป็นกล่องที่มันเป็นกล่องเหมือนจับฉลากนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ เห็นไหม โอเคเลย เก็บก่อนนะเดี๋ยวแกะอีกตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวไหนยังไม่แกะกล่องไหนไม่แกะ เดี๋ยวแกะนะครับ เดี๋ยวผมนี่ดีกว่า จะได้ง่ายๆนะ ชิ้นนี้นะครับ สวยงามครับ สวยนะครับเนี่ย1,500ผมก็ขายแล้วครับเนี่ย เท่าทุนแล้ว รอบเนี้ย บอกเลย ไม่เอาไม่ขายดีกว่า เก็บดีกว่าถ้าขายขายนู่น 3,000 ดีกว่า <laughs> ใช่ปะ ขาย 3,000 แล้วกันนะ ใครสนใจ 3,000 ค่าส่ง 100 จัดไป ก็นะ คลิปนี้ก็เป็นการจบที่สวยงามผมทำกล่องสุ่มมาหลายกล่องแล้วนะไม่เคยคิดว่าจะได้งานแรนะครับ ผมก็ลุ้นไปอย่างนั้นแหละเพื่อความสนุกในสุดก็ได้มันมานะครับกล่องลูกี้ นี่ ถือว่าโอเคเลยนะ ก็ เป็นชิ้นงานที่สวยงาม ส่วนงานพวก10เซนนี้ผมก็น่าจะได้ขายในเร็วๆนี้นะครับ ส่วนงานโปสเตอร์ก็ เก็บไว้ดีกว่าเหมือนจะเก็บนะทาเคดะโฮเซนะครับ อาจจะเก็บไว้ก็ได้ ก็วันนี้นะครับ จบกันไปอย่างสวยงาม ได้ตัวนี้มาด้วย ถือว่าผมชอบอันนี้นะงาน22เซน แล้วอันนี้ก็ชอบด้วย ที่ผมมองนะ แล้วก็เป็นพวก โปสเตอร์ โอเคงั้นวันนี้ จบเพียงเท่านี้เนาะ ก็ ไว้เจอกัน EP หน้าว่าจะมีกล่องสุ่มอีกไหม เดี๋ยวถ้าเขามีกล่องสุ่มอีกแล้วเพิ่มงานแรอีกเดี๋ยวผมลองเสี่ยงโชคสักกล่องเลยดีไหม นะสนุกดีอ่ะผมชอบนะ แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะครับ กับ Icecyvictory